พอมาลองตั้งข้อสังเกตทุกคนสงสัยกันไหมว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาถึงยอมทุ่มจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะในค่าเหนื่อยที่สูงมากๆ หากจะบอกว่านักเตะคนนั้นมีชื่อเสียงแล้วทำไมนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยที่สูงขนาดนั้น ยังไม่สามารถที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ ๆ ได้เลย หลังจากที่นักเตะเหล่านั้นนะคะ ได้รับค่าเหนื่อยที่สูงไปแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งของตัวเองออกมา เพื่อที่จะเล่นให้กับทีมให้มันสมค่าเหนื่อยที่แมนยูได้จ่ายไป ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่ามันสัมพันธ์กันไหมกับการที่แมนยูจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงทำให้นักเตะไม่กระตือรือร้น ไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองเพราะว่าตัวเองได้ค่าเหนื่อยที่สูงอยู่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาที่แมนยูกำลังเผชิญอยู่ มันอยู่แค่กับระบบทีม หรือว่าตัวของนักเตะคนนั้นกันแน่ วันนี้เจนก็อยากมาลองวิเคราะห์กันว่า สิ่งที่ตั้งสมมติฐานขึ้นมา มีส่วนทำให้ผลงานของทีมยังไม่กระเตื้องขึ้นหรือเปล่า ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ทำให้ตัวของสโมสรเองนะคะ มีความสามารถในการจ่ายค่าเหนื่อยที่สูง ให้กับนักเตะหลายๆคนในทีม แต่นักเตะเหล่านั้นนะคะ ก็กลับทำผลงานในสนาม ได้ไม่สมกับค่าเหนื่อยที่เขาได้รับไป ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นสถานการณ์ของแมนยูในตอนนี้นะคะ แต่ละตำแหน่งของทีมนะคะ ก็เกิดข้อผิดพลาดบ่อยครั้ง บางนัดก็เล่นดี บางนัดก็เล่นแย่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะเขามีนักเตะที่น้อยมาก ที่สามารถที่จะไว้วางใจได้ แล้วสภาพนักเตะตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะพาทีมประสบความสำเร็จในถ้วยรายการใหญ่และก็รายการสำคัญได้เลย ซึ่งแฟนบอลหลายๆคนก็คาดหวังที่จะอยากให้ทีมกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ทีมนะคะก็ห่างหายจากการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนับจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือ แล้วช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะแมนยูก็ไม่ใช่ขาประจำในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกต่อไป ซึ่งเป็นรายการที่สำคัญมากๆ แต่นักเตะก็ไม่สามารถที่จะพาทีมไปเล่นในศึกนั้นได้ ปัญหาเรื่องนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รับค่าเหนื่อยสูง แต่ว่าฟอร์มของเขาไม่เป็นไปตามคาดนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการที่เขาอิ่มตัว แล้วก็ไม่เข้ากับระบบทีม ซึ่งประเด็นการที่นักเตะเล่นไม่เข้ากับระบบทีม เป็นประเด็นที่แฟนบอลแล้วก็สื่อนะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมาโดยตลอด โดยเฉพาะตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเอง ที่เมื่อก่อนเองเขาเคยเป็นกำลังสำคัญของทีม แต่ก็ยังมีช่วงนะคะที่เขาฟอร์มตกอย่างน่าใจหายทำให้มันเกิดคำถามขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความคุ้มค่า ซึ่งค่าเหนื่อยของเขาที่ได้รับต่อสัปดาห์นะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยถือว่าเป็นอีกคนนึงนะคะของยูไนเต็ดที่ได้ค่าเหนื่อยที่สูงมาก แต่ก็ยังไม่สามารถยกระดับทีมแล้วก็ทำผลงานได้ดี ไม่คุ้มค่าคุ้มราคากับค่าเหนื่อยที่เขาได้รับไป แล้วก็ยังมีอีกนะคะ อย่างอันโตนี่แล้วก็เจดอนซานโชที่ทั้งสองคนนะคะ ก็ย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวที่สูงปีแล้วก็ค่าเหนื่อยที่สูงอีก แต่ทั้งสองคนนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานได้ตามที่คาดหวังทำให้ทั้งสองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อย่างตัวของอันโตนี่เองนะคะ เขาก็ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์การย้ายมาของเขาถ้าทุกคนได้ติดตาม ถึงณตอนนี้นะคะ ทีมก็ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ของเขาทั้งสอง ได้คุ้มค่ากับค่าตัวที่คว้ามาเลย ปัญหาของเขาทั้งสองก็คือเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บ ความงอแง แล้วเมื่อซีซั่นที่แล้วเขาก็ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับยูไนเต็ดเราก็ถูกยืมตัวไปเล่นกับสโมสรอื่น และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีดีลของเมสันเมาท์ที่ย้ายมาจากเชลซีนะคะมาร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ 60 ล้านปอนด์ส่วนค่าเหนื่อยของเขานะคะจากรายงานจากหลายแหล่ง ระบุว่าเมสันเมาท์นะคะรับค่าเหนื่อยสูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ บอกเลยนะคะว่าคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังใช้เขาไม่คุ้มกับค่าตัวที่คว้ามา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บที่ต้องพักนานหลายเดือนจนแฟนบอลจำหน้าจำตาไม่ได้แล้ว จะคว้านักเตะที่ฟอร์มตกกับทีมเก่ามาร่วมทีม ทุกคนคิดเห็นกับดีลนี้ว่ายังไงคะนักเตะที่จะได้ยกตัวอย่างข้างต้นนะคะ เขาก็ได้รับค่าเหนื่อยที่จำนวนสูงติดอันดับต้นๆของทีมเลยนะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มนะคะให้ดีได้แล้วอะไรล่ะคะที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้นักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงขนาดนั้น ไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดี ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่เจนกำลังจะนำเสนอหรือเปล่า ทุกคนมาลองวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะคะ อย่างแรกเลยในเรื่องของความอิ่มตัวแล้วก็การขาดแรงจูงใจ เราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าค่าเหนื่อยที่นักเตะได้รับสูงมากตั้งแต่แรกนั้น หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันคือความสำเร็จทางการเงินแล้วทำให้ตัวของเขาเองไม่ต้องกระหายในการพิสูจน์ตัวเอง หรือว่าเป็นการที่เขาไม่ต้องพัฒนาฝีเท้าให้มันเพิ่มขึ้น ต่างจากนักเตะนะคะที่ได้รับค่าเหนื่อยน้อย พวกเขาก็ต้องดิ้นรนในการการันตีตำแหน่งแล้วก็คาดหวังรายได้ที่มันสูงขึ้น พัฒนาตัวเองเพื่อให้ผู้จัดการทีมเห็นแล้วก็ให้สโมสรเห็นในการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับตัวเขา ทุกคนคิดว่าการที่นักเตะได้รับค่าเหนื่อยถึงสูงตั้งแต่แรกทำให้ตัวเขาเองไม่อยากจะพัฒนาตัวเองหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดความมุ่งมั่นของนักเตะเอง ซึ่งในบางกรณีนะคะ นักเตะเขาอาจจะเกิดจากการขาด passion หรือว่าความกระหายในการอยากจะชนะ ซึ่งความกระหายในชัยชนะนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากในกีฬาฟุตบอลระดับสูง แต่พวกเขาเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะทำผลงานดีหรือว่าผลงานแย่ ก็ยังได้รับค่าเหนื่อยที่สูงเท่าเดิม การเล่นของพวกเขาก็อาจจะเล่นไปตามหน้าที่ แต่การเล่นของเขาก็ไม่ได้เป็นการเล่นที่ทุ่มเทเกินร้อยเหมือนนักเตะที่ต้องการสร้างชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จให้กับทีมอย่างแท้จริง หรืออาจจะเป็นปัญหานะคะในเรื่องของทัศนคติ ซึ่งบางครั้งนะคะ การที่เขาได้รับค่าเหนื่อยที่มันสูงเกินไป โดยฟอร์มการเล่นก็ยังไม่สม่ำเสมอ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำไปสู่ปัญหานี้ได้ การที่ตัวของเขาเองได้รับค่าเหนื่อยที่สูงแล้วมีชื่อเสียงแล้ว เขาอาจจะไม่ยอมรับในการวิจารณ์ แล้วก็ไม่มีการปรับปรุงตัวเองขึ้นเลยแล้วเหตุผลนี้นะคะ ก็เป็นเหตุผลที่สำคัญอีกเหตุผลหนึ่งคือการที่ตัวของเขาเองนะคะ ไม่มีบทบาทที่ชัดเจน จะเห็นได้เลยนะคะว่าตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเขาก็มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมที่บ่อยมากๆ ซึ่งผู้จัดการทีมแต่ละคนนะคะ ก็มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน เราก็ยังมีระบบการเล่นแล้วก็แท็กติกของตัวเองอีก นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในทีมนะคะ พอเวลาผ่านไปไม่นาน เมื่อทีมต้องการเปลี่ยนผู้จัดการใหม่จากผลงานที่มันไม่ได้ดีทำให้ตัวของเขาเองนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกของผู้จัดการคนใหม่ที่กำลังเข้ามาคุมทีม ซึ่งผู้จัดการใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคุมนะคะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ซื้อแล้วก็เลือกเขามาเล่นให้กับทีมตั้งแต่แรก หรือว่านักเตะเก่าที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่เข้ากับผู้จัดการคนใหม่ อาจจะไม่เข้ากับระบบของเขาในยุคนี้ เราก็กลายเป็นนักเตะนะคะที่ตกค้างและไม่สามารถที่จะโชว์ศักยภาพนะคะ ในระบบใหม่ของผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุนญ่านักเตะใหม่ของแมนยูก็ได้ติดโผนะคะเป็นนักเตะของแมนยูในเวลานี้ที่ได้รับค่าตอบแทนนะคะ สูงเป็นอันดับ 4 ของทีม จากค่าเหนื่อยของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าสมมติฐานที่นักเตะได้รับค่าเหนื่อยสูงเกินไปตั้งแต่แรกจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มในสนามแล้วตัวของคุนญ่าเองเขาจะเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆที่ได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า